เขาเล่สะดุดตา บ้านไทยจังโหลน ปาดังเบซา เลื่องลือนาม งามถ้ำเขารูปช้าง สวยสล่างเขื่อนห้วยคู ประตูสู่มาเลเซีย สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE ครับ ก็เช่นเดิมครับ ขอบคุณช่างหมีนะครับ แล้วกลุ่มออฟโรด ชมรมออฟโรด สงขลานะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่คลองยน ตำบล สำนักแต้วอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ข้ามของแล้วของเล่านะทอดที่จะมีมันๆหน่อยก็มีขับ2มาด้วยนะครับ แต่ก็ต้องซัดกันสุดเหนียวเหมือนกันแม้จะมัดเทเลนยังไงก็แล้วแต่นะครับ จะจัดดิฟล็อกคู่หลังหรือ จะ เพิ่มแรงม้าแรงบิดสุดยอดยังไงนะ ถ้าขับ2ครับปีนขึ้นคลองก็ต้องซัดครับ ไม่ซัดไม่ขึ้น เพราะว่าการปีนเขาด้วยเท้าหลังสองข้างยังไงก็ต้องเหนื่อยกว่าการ ปีนโดยใช้มือประคองใช้มือช่วยก็เหมือนมีสี่ขานะครับ สบายกว่าแล้วเซฟกว่า เช่นนั้นนะ เช่นเดียวกันครับ ครับผมประวัติความเป็นมาของอำเภอสะเดานะครับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2460 เดิมเป็นตำบล จังโหลนอำเภอจังโหลนจังหวัดไซบุรีนะครับ ต่อมาในพ.ศ. 2452 รัฐบาลไทยได้ยกเมืองกาลันตันเมืองตรังกานู ปาลิตและไซบุรีนะครับ ตลอดจนหมู่เกาะใกล้เคียงให้กับรัฐบาลอังกฤษนะเมื่อพ.ศ. 2352 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 นะแห่งกรุงรัตนโกสินทร์แต่นะครับไม่ได้ยกตำบลสะเดาให้ไปด้วยจึงได้รวมกับตำบล ปริกนะฮะตำบลทุ่งหมอ ไปขึ้นกับอำเภอเหนือจังหวัดสงขลาและได้ยกฐานะเป็นอำเภอสะเดาเมื่อพ.ศ. 2460 และปัจจุบันอำเภอสะเดาเป็นหนึ่งในอำเภอชั้นหนึ่งนะครับ โดยมีพระภักดีราชกิจจาเป็นนายอำเภอคนแรกของอำเภอสะเดาครับ ลักษณะภูมิประเทศนะครับเป็นพื้นที่ราบทางทิศเหนือที่มีเทือกเขา ทางด้านทิศใต้นะ พูดง่ายๆคือทิศเหนือเป็นที่ราบเทือกเขาเป็นด้านใต้นะฮะทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นภูเขาเหมือนกันทำให้มีลักษณะภูมิประเทศแบบเป็นแอ่งกระทะลักษณะภูมิศาสตร์ดังกล่าวเนี่ยทำให้คลองต่างๆของอำเภอหาดใหญ่มีต้นกำเนิดมาจากอำเภอสะเดานะครับผม ซึ่งสถานที่ที่เราอยู่เนี่ยนะครับอยู่ตำบลสำนักแต้วมี10หมู่บ้านนะปกครองโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักแต้วนั่นแหละนะครับสุดยอดละก็อยู่ติดกับ โซนของ อุทยานแห่งชาติด้วยอะไรด้วยนะครับบรรยากาศ การเดินทางก็ชื่นมื่นผมเห็นคลองที่นี่แล้วกับโอ้โหน้ำใสดีจริงๆสะอาดบริสุทธิ์น่า ไปเที่ยวไปเยี่ยมชมกันนะครับถ้าตีสักขอแบบต่อกิโลสัก 500-600 กิโลได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับถ้าท่านไปที่นี่ก็ต้องว่ากันที่ 1,000 ถึง 1,100 กิโลเมตรเลยนะฮะจากกรุงเทพหรือจากที่ผมพักอยู่หรือถ้าจากเชียงรายบ้านผมก็ต้องบวกไปอีก790 โลนะครับคุณพระ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับมีจังหวะก็คงจะได้ไปนะก็นะครับช่างหมีก็ลบเล้าหน้าดูนะครับอยากให้ไปเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีจังหวะนะก็จะไปเยี่ยม ถิ่นออฟโรดนะของทางภาคใต้เหมือนกันแล้วก็ชมรมออฟโรด สงขลาก็น่ารักทุกท่านนะครับถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาแบ่งปันกันช่วยกันถ่ายนี่ถือว่าสุดยอดนะครับไปกันตั้ง10กว่าคัน นะบรรยากาศอย่างนี้นะครับน้ำเย็นฉ่ำมากๆนะก็ อย่าลืมนะครับลงน้ำให้ปิดแอร์นะครับถ้าใครมีระบบใบพัดที่เป็นการระบายความร้อนด้วยพัดลมไฟฟ้าหรือมีพัดลมแอร์ช่วยระบายอย่างกลุ่มมิตซูบิชิอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ใบพัดอาจจะตีน้ำแตกและก็ขณะเดียวกันฟรีปั๊มมันจะหนืดขึ้นนะเพราะท่านเปิดแอร์ มันก็จะตีน้ำด้วยความรุนแรงแม้ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องใช้ การระบายความร้อนด้วยใบพัดแต่มันจะต้องตีเพราะว่าท่านเปิดแอร์นะครับ ประมาณนั้นมันจะอาจจะส่งผลต่อใบพัดพัดลมฟรีปั๊มท่านแตกได้นะครับรวมถึงใบพัดระบายความร้อนแตกได้แต่ถ้าท่านปิดเสียนะครับแล้วก็หม้อน้ำท่านจุ่มอยู่ในน้ำเนี่ยนะฟรีปั๊มมันจะปล่อยฟรีนะครับมันจะไม่ส่งผลเสียหายต่อพัดลมฟรีปั๊มครับ ส่วนบางท่านเห็นว่าทางกลุ่มทางคณะเปิดไฟถามว่าเปิดได้ไหมเปิดได้ปกตินะครับ หลอดไฟโปรเจคเตอร์อะไรต่างๆข้างในก็จะร้อนเมื่อร้อนความกดอากาศจะสูงกว่าก็จะไม่ถูกกับความเย็นนะครับก็จะสามารถทนน้ำทนฝนถ้าเก่าๆหน่อยก็เปิดก็จะดีเหมือนกันนะครับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะไล่น้ำไม่ให้เข้านะแต่ถ้าใหม่ๆไม่ได้เป็นไรครับไม่ได้ซีเรียสอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ เส้นทางกำลังดีสามารถไปกลับได้ใน วันเดียวนะครับ และจุดมุ่งหมายท้ายสุดก็คือที่หน้าปกคลิปเลยนะหน้าคลิปเลยก็คือน้ำตกคือจุดสุดท้ายคลองสุดท้ายที่ไปถึงเสร็จแล้วก็กลับนะครับ ก็กำลังดีให้เด็กๆเล่นน้ำตกเล่นอะไรก็ทานข้าวกันพอดีแล้วก็กลับครับ เป็นความสนุกคฤหันกำลังดีนะ ก็อาจจะไม่ได้โหดเท่ากับหุบกระหังหุบกระหังอาจจะชันหรือโหดกว่านี้ 2-3 เท่า แต่อันนี้คือเป็นการ ออฟโรดกำลังดีครับกำลังสนุกเนาะ ที่โดดเด่นคือด้วยอาจจะปีนง่ายกว่า เพราะว่าพอมีหินมีอะไรเนาะมาให้ ลองให้รถสามารถสะบัดได้อะไรได้นะก็จะปีนง่ายขึ้นนะครับ สุดยอดกันเลยทีเดียวที่ถ้าหุบกระหังเนี่ยถ้าลงปราณบุรีถ้าไปช่วงฝนนี่ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับคงจะไปช่วงแล้งแม้แต่ช่วงแล้งเองก็น้ำก็ยังลึกและเชี่ยวนะครับแล้วก็เป็นทรายนะ อันนี้ก็วิ่งผ่านป่ายางวิ่งผ่านคลองต่างๆบรรยากาศดีมากครับ อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านไปชมกันนะครับเอาง่ายๆตามที่ผมเกริ่นมาในเบื้องต้นก็ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยครับผม พื้นที่ของอำเภอสะเดานี่นะครับครึ่งๆเลยที่ราบกับภูเขานะครับแล้วอีก พูดง่ายๆคือ 45% พื้นราบ 45% ภูเขา อีก 5% เป็นเขาเรียกอะไรเป็นน้ำอีก 5% ก็เป็นพื้นที่อื่นๆนะครับอาจจะรวมกันบ้างอะไรกันบ้างนะ ก็จัดเป็นพื้นที่อื่นๆแล้วกันนะครับ ทิศเหนือของอำเภอสะเดานี่จะติดหาดใหญ่หอยโข่งนะครับจังหวัดสงขลาทิศใต้ติดกับรัฐ เคดารัฐเปอร์ลิส มาเลเซียนะมาเลเซียนั่นเองนะครับทิศตะวันออกติดกับอำเภอนาทวีอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับและทิศตะวัน ตกติดต่อกับรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซียอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลครับ ตามที่บอกนะครับ ลักษณะพื้นที่เฉพาะของสะเดานี่ก็บรรยากาศคล้ายภาคเหนือเนาะเป็นที่ราบแอ่งกระทะนะครับ ที่ราบจะอยู่โซนเหนือเอาง่ายๆทางทิศใต้นะครับทิศตะวันออกทิศตะวันตกเป็นภูเขาน้ำทั้งหมดจึงเวลาฝนตกทีก็จะไหลจากตรงนี้แหละ เขตหาดใหญ่ครับ ประมาณนั้นคลองสายต่างๆเนี่ยไหลลงหาดใหญ่อะไรต่างๆทิศทางมุ่งไปนั่นเลยครับ มุ่งเข้าเมืองเลยนะครับรวมถึงไปอ่างเก็บน้ำสะเดาด้วยโอ้อ่างเก็บน้ำสะเดานี่ก็ ช่วยเก็บน้ำไว้ได้เยอะแล้วเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่แล้วช่วงสักประมาณ เดือนกุมภามีนานะครับเขื่อนจะลดน้ำจะลดลงมาก จะแห้งก็สามารถขับรถลงไปปั่นเล่นลงไปออฟโรด ในตัวเขื่อนได้นะก็เป็นลักษณะ ความสนุกการท่องเที่ยวเชิงออฟโรดอีกลักษณะหนึ่งนะครับเพราะฤดูฝนเนี่ยจะลงไปไม่ได้นะครับเพราะน้ำจะขึ้นมาสูง ลักษณะเดียวกันคล้ายๆกับเขื่อนป่าสักนะครับถ้าเป็นฤดูแล้งฤดูต่างๆก็สามารถลงขับรถไปชมวิวในเขื่อนหรืออยู่ในบริเวณเขื่อนได้นะแต่พอฤดูฝนน้ำก็ขึ้นมาเต็มหมดนะครับ ประมาณนั้น เห็นคลองแต่ละคลองเห็นรถแต่ละคันขับผ่านน้ำนี่คือน้ำเชี่ยวน้ำไหลตลอดดีมากแล้วก็น้ำใสมากๆครับขนาดฝนตกกันระหว่างไปนะท่านจะสังเกตว่าในกลุ่มเนี่ยรถคานแข็งจะอยู่คันท้ายถูกแล้วครับเพราะว่าถ้าให้คานแข็งอยู่หน้าเนี่ยจะปั่นเป็นร่องลึกนะ หรือจะปั่นให้ถนนลื่นก่อนนะคันหลังๆอาจจะเป็นยาง ST Highway High Terrain อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้อง ออกแรงเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า เอาน้ำขึ้นไปเยอะเอาอะไรขึ้นไปเยอะแล้วอาจจะมีร่องใหม่ๆนะครับอาจจะปั่นยากขึ้นก็เลยให้เก็บท้ายแล้วก็ขากลับก็รอให้ดินเซ็ตตัวแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ในทริปนี้ก็ดีเนาะมีสุภาพสตรีซึ่ง เข้ามาร่วมทริปด้วยอย่างทริปที่ไปเขากระโจมก็มีสุภาพสตรีมาด้วยเหมือนกันนะครับยุคนี้นะสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันครับชอบเดินทางแบบไหนชอบเที่ยวแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะครับ อันนี้ข้อเสียของออฟโรดเกียร์ธรรมดาคือเวลาออกตัวกลางเนินเวลาอะไรต่างๆนี่จะค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะรถเหยียบคลัตช์ปุ๊บรถจะไหลพรวดลงเลยนะมันเป็นศิลปะเหมือนกันระหว่างคลัตช์กับเบรกแล้วก็คันเร่งนะครับ ถ้าชอบออฟโรดจริงๆอะไรจริงหรือจำเป็นต้องออกนะผมเชียร์เป็น เกียร์ automatic นะครับ มันไม่ต้องกลัวเรื่องการ ออกตัวกลางเนินแต่หรือรถเทคโนโลยีสมัยหลังๆก็ขอให้ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาสุดๆจริงๆถ้าชอบแบบเกียร์ธรรมดาจริงก็ขอให้เป็นตัวท็อปที่มีระบบช่วยออกตัวทางลาดเพราะว่าระหว่างที่ท่าน ปล่อยเบรกมาเหยียบคลัตช์เนี่ยรถจะไม่ถอยนะครับเพราะจะมี AI เหยียบเบรกให้ พอท่านแตะคันเร่งปล่อยคลัตช์ปุ๊บก็ซัดได้เลยนะ คลิปนี้จะเป็นคลิป episode สุดท้ายของคลองยนนะครับสำนักแต้วอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา นะครับก็เก็บบรรยากาศช็อตเด็ดๆคลองน้ำใสๆไหลเชี่ยวๆมาฝากกัน นะ นะครับ อันนี้ลักษณะถ้าเจอมือใหม่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเจอชันหรือเจอลื่นหน่อยเนี่ยรถจุดนิ่งๆเนี่ยจะยกเท้า พอยกเท้ารถจะค้างคาเนิน พอค้างคาเนินมันจะต้องส่งคาเนินเนี่ยมันจะเสี่ยงนะครับ ลักษณะแบบนี้คือให้กดต่อเนื่อง ซึ่งผมจะนิยมใช้คำว่าอย่ายก อย่ายก อย่ายกนั่นแหละครับนะพอยกปุ๊บคาเลย พอคาต้องทอล์กใหม่หรือถอยใหม่ Prerunner ขับซองนะครับ อาจจะต้องหลาย take หน่อยแล้วซัดนะฮะ ความเสี่ยงในการเจ็บก็มีเยอะหน่อยนะครับ ขับสี่เขาก็ไต่ขึ้นได้เลย คันนี้จะไม่ต่ำกว่าเต็ดหรือดิฟล็อกหลังนะครับ ดูลักษณะการจับล้อ ก็จะสู้ได้ดุดันขึ้นนะ คันนี้ถ้าเป็นขับ2ธรรมดาก็จะเหลือปั่นแค่ล้อเดียวนะครับ ขับ2ก็จะเหลือขับล้อเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าล้อไหนยกหรือไม่แตะพื้น ล้อนั้นจะหมุน ไอ้ล้อติดพื้นมันจะไม่หมุนนะครับ เขาเรียกว่าปั่นอิสระ แล้วก็ถ้าเป็นขับ4ก็จะมีเหลือล้อหน้าล้อล้อหลังล้อ เพราะถ้ามีล้อไหนแขวนมันจะไปหมุนล้อที่แขวนล้อที่ลอยนั่นแหละครับ ลักษณะ ของขับ4เป็นคนจะเข้าใจว่าขับ4มันขึ้นได้หมด มันขึ้นไม่ได้หมดนะครับ เพราะว่ามันปั่นอิสระนะ แม้ว่าท่านจะ ใส่ ล็อกเพลากลางอะไรต่างๆก็ตามนะครับ มันจะมีดอกไม้ที่เรียกว่าดอกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าดอกจอกอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ทริปนี้ก็จะมี วิเคราะห์นะครับ คันที่เป็นออโต้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดากันเนาะ ก็เกียร์ธรรมดาก็ลากได้มันขึ้นครับ แต่ว่าถ้าเป็นชันๆอย่างโซนเหนือโซนอะไรต่างๆ นี่ก็จะค่อนข้างเสี่ยง แต่ถ้าเป็นปั่นโคลนปั่นคลองอย่างนี้ก็เกียร์ธรรมดานี่สุดมันแหละครับ มันก็มีเสน่ห์ของแต่ละเกียร์เนาะ ปัญหามันคือออกตัวกลางเนินเนี่ยแหละครับมันไหล <laughs> เพราะมันไม่มีตัว ยึดเหนี่ยวนะครับ ระหว่างระบบส่งกำลังกับ torque ของเครื่องยนต์ครับ รถเก็บตากล้องครับ <laughs> นะครับถ้าช่วงไหนที่จะต้องใช้ torque เยอะหรือจะต้องกระแทกขึ้นนะครับก็จะต้องให้ตากล้องลงจากรถหรือคนที่อยู่หลังกระบะลงทั้งหมดนะครับแต่ถ้าวิ่งทั่วไปอะไรทั่วไปก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
โอเค
ก็อยู่บนหลังรถได้นะครับ เพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยถ้าเราซัดขึ้นหรือจำเป็นต้องอัดขึ้นในโขดหิน
ไปเลยไหมนี่ ลุยเลยไหม ไม่ลุยเลย
นะครับหรือในร่องลึกเนี่ย แรง torque ตั้งแต่
กองนี้ลาวแต่เดียว นี้ลาวไฮไลท์ลาวแต่เดียวนี่ขึ้นนี่กับของกระจากลาวแต่เดียว
100 ขึ้นไปนะครับสามารถโยนท่านออกจากรถโดยที่แบบ
มึงส่งกูลงก่อนนะ
หลายสิบเมตรได้เลยนะครับก็อันตรายนิดนึงนะถ้าแบบเคสจะต้องซัดต้องอะไรจะต้องลงจากรถนะครับจะสังเกตแต่ถ้าเขาวิ่งทั่วไปอะไรทั่วไปก็อยู่หลังกระบะได้ถ่ายภาพได้เนาะอันนี้มาแลกเปลี่ยนกันครับ
แต่เดียวนะ แน่นอนเลยกองนี้นี่กระจากแน่แต่เดียวนี่
สุดยอดนะครับบรรยากาศชื่นมื่นในสไตล์เห็นไหมครับจะสังเกตว่า เวลารถขึ้นจากน้ำแล้วจะมีควันอะไรต่างๆออกจากหน้าไฟรถก็คือพูดง่ายคือใช้ระบบ แรงดันของความร้อนนะครับความกดอากาศของความร้อนไล่ความเย็นออกไม่ให้น้ำซึมเข้าไปในโคมไฟนั่นเองนะก็เหมาะกับรถที่มีอายุการใช้งานหน่อยอะไรหน่อยนะครับแต่ถ้ารถใหม่ๆอะไรใหม่ไม่เป็นไรครับ จะเข้ายากอยู่นะ แต่ถ้าเป็นไฟ LED ก็จะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับบอกไว้ก่อนมันไม่ได้มีความร้อนขนาดนั้นในขณะเดียวกันมันยังมีพัดลมระบายความร้อนอีกนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ลองมาด้วยตัวเองแล้วทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นขดลวดนะโอ้มีช่วยได้เยอะเลยครับ ขด ทางสเตนเนี่ยนะครับ
อย่าชิวนะเดี๋ยวมึงติดแต่เดี๋ยวนี้แหละ
บรรยากาศดีครับก็ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะฮะแล้วก็ขอ จากลาด้วย คลิปสวยๆงามๆบรรยากาศชื่นมื่นของ ชมรมออฟโรดสงขลานะครับมากัน10กว่าคันที่มาร่วมสนุกกันครับแล้วว่าหวังว่ามีโอกาสนะจะได้ไปเยี่ยมเยือนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับช่างหมีนะ <laughs> โอเคครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจากกันไปด้วย มวลหมู่สมาชิกของ ชมรมออฟโรดสงขลาครับผมบ๊ายบายครับ เอ้า
สาม โอเค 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 โอเคครับ โอเค โอเคครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย